Oh my my, it feels so good, it feels so good, it feels so good. Oh my my, gonna make my move. I'm all in, got nothing to lose. Oh my my, gonna shake it off. It ain't no thing, it ain't no thing. Oh my my, doing what I want, gonna do my thing, do my thing. Way up high and take it low. I'm feeling right from head to toe. Light it up and let it roll. Here I go.
สวัสดีครับมาเจอกับหรอยmotorcycle นะครับ วันนี้ได้ขึ้นมาอยู่บนดอย ซึ่งก็เป็นดอยช้างนะครับ อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากบ้านเรานี่เองก็มาสัมภาษณ์รถอีกคันหนึ่งของเจ้าพ่อของเรานะครับ ก็คือพี่เอ็กซ์นั่นเองนะครับ รถคันนี้พี่ได้มายังไงครับ
รถคันนี้เนี่ยพี่พี่ดูมาจากในเน็ตแล้วตอนนั้นเนี่ยมัน อยากได้รถคลาสสิกที่มันมีทะเบียนนะครับและราคาไม่แรงตอนแรกดู เอส อาร์ เอส อาร์ มันเป็น invoice ตอนนั้น invoice เยอะแล้วก็เป็น รถที่มีแค่เอกสารสำเนานะพี่ก็กลัวมันผิดกฎหมาย ตอนหลังก็ไปเห็นซูซูกิเนี่ย ปล่อยมาในในในเน็ตเนี่ย ดูหน้าตาเออมันพอใช้ได้ พอกับปุ๊บเนี่ยพี่น่าจะซื้อคันแรกๆน่าจะเป็นอยู่ในช่วงร้อยคันแรกนะถ้าจะไม่ผิดตอนนั้นนะอันนี้กระจกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นสีเงินนะเป็นสีเงินตอนนี้เป็นสนิมด้วยแล้วก็พี่ไปพ่นมา พี่พ่นแล้วก็ลอกแล้วนะครับตอนนี้ อ้าวต่อเลยต่อเลยนี่ ผ้าพันท่อ เมื่อก่อนเคยพันเต็มตอนนี้ ตอนนี้พันไม่เต็มแล้ว
ทรงหมากัด ทรงหมาแทะ
นี่ที่เด็ดเลยนี่เดินไปซื้อที่อ่าสตาร์เลียนหัวหมากรู้สึกนี่ ข้อไฟของ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี่เดินไปซื้อมือหนึ่งอันนี้มือหนึ่งนะ อ่ะ นี่แฮน แฮน อันนี้งานนี่พี่ตั้งใจนะสนิมเนี่ยพี่ตั้งใจเลยเพราะว่ารถแนวนี้ต้องต้องเลอะต้องสกปรกนะ
ไม่อะพี่สกปรกจริง
<laughs> แล้วก็มีอ่ายกแฮนนะครับยกแฮน อ่านี่นี่นี่ นี่ยางหุ้มโช้คเคยหุ้มโช้ค ตอนนี้เป็นโดนัทไปแล้วคือ What What the fuck โช้ค <laughs> บางโคน บางโคนนี่ซื้อมือหนึ่งเนี่ยอดีตสีขาวของซูซูกิหรืออะไรสักอย่าง เอ ร้อยเนี่ยแล้วพี่ก็มาตัดเอาแต่เนี่ยข้อดีของรุ่นนี้คืออะไรไหม มันจะมีช่องเนี่ยพอดีเลย ที่ร้อยรูเข้าไปให้เราติดบังโคลนบังโคลนวิบากได้เพราะปกติมันจะเป็นบังโคลนมันอยู่ตรงนี้เป็นทรงต่ำทั่วไป ส่วนล้อหน้าเนี่ยขอบขอบสิบแปดปกติสิบเจ็ด อ่าตอนนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นขอบดุ้งไปแล้วนะครับเป็นขอบดุ้งไปแล้วเพราะว่าผมรูดอย่างเดียวเลย
ล้อหกลี
ลงลีอ่าปลายท่อสตาเลียน เจ้าของเก่าเนี่ย สันนิษฐานว่าเคยสไลด์มาแล้ว แต่พี่เต็มใจซื้อ ไอเทมเด็ดเลย ฝาปิดตัวนี้ อ่ามาจาก อ่ากระป๋องยาฆ่าหญ้า เอามาพ่นสีเอา <laughs> เล็กหลังเล็กหลัง เล็กหลังอันนี้เมื่อก่อนเป็นชิ้นนี้ชิ้นเดียว อันนี้ซื้อมือหนึ่งมาตอนนั้นซื้อซื้อแพงซื้อแพงแต่นี่ เอามา เชื่อมอาร์กอนอันนี้ของ Nova อาร์ เอส รถที่บ้านคันเก่า Nova อาร์ เอส นี่ของ Nova
เก่าจริง อาร์ เอส เนี่ย
ไฟท้ายมือสองสตาเลียน นี่ อันนี้รู้สึกเป็นบังโคลนหน้าของ ของ ดี ที ดี ที Yamaha ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตอนหลังเอามาตัดเอานะครับตอนนี้ก็มัน มันแหกมันแตกแล้วก็เลยติ๊กเกอร์แปะ อันนี้คือตั้งใจแต่งเลยเพราะว่ารถแนวนี้วิบากเนี่ยต้องเป็นแนวสกปรกนะตอนแรกว่าจะล้างมาแต่ไม่ได้เดี๋ยวผิดคอนเซ็ปต์
ไม่น่าใช่แนว
เดี๋ยวผิดคอนเซ็ปต์อ่านี่นี่นี่ไอเทมเมื่อเช้าเลยเนี่ยเนี่ย สายรองเท้า สายรองเท้า นะสายรองเท้า แต่อันเนี้ยอันนี้ซื้อจากสะพานควายเป็นเป็นกระเป๋าข้างเวลาเรา ซื้อของเนี่ยอันนี้ใส่ได้จริงคันนี้เนี่ยตอนนี้อ่าผมเนี่ยให้พ่อ พ่อใช้อยู่ในสวน ตอนนี้คือพ่อขี่เท่เลยคือมีทรงอะตอนเนี้ยเนี่ยสปอตไลท์ ถอดมาจากบิ๊กไบค์อีกคันหนึ่งวันนี้เลยเพิ่งใส่วันนี้เพื่องานนี้เลยเพื่อรีวิวเลยนานติดด้วย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่อ่ะเดี๋ยวดูสวิตช์ดูสวิตช์อ่ะปิดอ่ะเปิดอ่ะโอเคไม่ติดแล้วทีนี้เอาเอาเอาใหม่ใหม่ดูดิเอาเอาติดโอเคใช้ได้ What What the fuck ได้แล้ว นี่มันต้องแนวนี้รถมันต้องแนวนี้
แม่งสุดว่ะ อันนี้ไม่รีวิวคาร์บอนเลยเนี่ย
เฮ้ยอ๋อ ติ๊กเกอร์ ผมไปเห็นไอ้นี่มา เอส อาร์ สี่ร้อยสีเหลือง ตัวอะไรนะตัวฉลองกี่ปีไม่รู้มันมีลายข้างๆนี้เฮ้ยเราอยากเฟี้ยวบ้างแต่ตังเราไม่ถึงติ๊กเกอร์จบสุดครับอ่ะเป็นไงดูภาพรวมดูภาพรวมดูภาพรวม โอเค
ไม่น่านะผม ไม่น่าติด
นี่ เบาะ มงคลศิลป์ ดูในคลิปของครูกายนะเบาะมงคลศิลป์ไปดูในคลิปของครูกายอันนี้ทำตั้งแต่รถออกมาไม่ถึงอาทิตย์เลย ตอนแรกเบาะมันจะใหญ่มันจะยาวกว่านี้เราก็เห็นว่าเออรถทรงคลาสสิกมันต้องแบบ มีแล้วนะมีมี เป็นคลื่นเป็นชั้นนะเดินขอบนิดหน่อย มีอะไรอีกอ๋อยางหลังเปลี่ยนเป็นเบอร์เก้าสิบทับร้อยเป็นวิบากตอนนี้ก็เริ่มแตกแล้วเริ่มจะหมดได้ด้วยก็ก็ขี่ได้ก็ขี่ไปก่อนครับผม
อันเนี้ยอันนี้หน้ากากฉีดเรียน
นะเอาไม่ใช่ แต่คือผมจะบอกอะไรอย่างนึงอันนี้อันนี้เมื่อกี้ก็สาระนะอันนี้สาระกว่าเลยคือตอนนี้เนี่ยรถในตลาดเนี่ยที่ที่ผมมองว่าอ่าทุกคนอยากจะขี่แล้วมีสไตล์นะเหมือนทาง Honda ก็มี ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอันนั้นคืองบค่อนข้างเขาตั้งตลาดไว้สูง อันนี้ จี ดี หนึ่งร้อยสิบเนี่ยสามหมื่นเก้าตีว่าสี่หมื่นถ้าคุณไปซื้อมือสองมาประมาณสองหมื่น สองหมื่น คันนี้แต่งไม่ถึงห้าพัน คุณจัดสภาพได้ยิ่งถ้าคุณรู้จัดอะไรคุณไปหาของมือสองมาเนี่ยคุณ ทำได้หมดอะบางคันตอนนี้เขาไปทำอะไรนะเป็นดิสน่ายก
อืม
อ่าพวก พวกอ่ายามาฮ่าหรือพวกฮอนด้ามาทั้งชุดเลย ประมาณ สามพัน กว่าบาท เป็นดิสเลยนะเป็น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 จานดิสเลย
เอาใส่จาน
ใช่ใส่จานคือคือจบเลยนะ ส่วนเครื่องเนี่ยผมมองว่าถ้าทำไม่แรงทำได้ตอนนี้มีช่างเก่งๆเยอะแต่ว่า พอเราทำเครื่องปุ๊บเนี่ย ช่วงล่าง โช้คพวกเบรกต้อง balance กันเพราะว่ารถมันเป็นดำเบรก มันมันไม่สามารถจะ หยุดจากรถที่มีความเร็วเยอะได้เพราะความเร็วคันนี้เดิมๆไม่เกินเก้าสิบ พี่วิ่งเนี่ยตอนนี้ยิ่งใส่ล้องเนี่ย ตึงมือแล้วเจ็ดสิบแปดสิบตึงมือแล้วเต็นท์เนี่ยเอามาเนี่ย มันจะมีสไตล์ถูกไหมเราแต่งตัวเป็นแฟชั่นเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ผมมองเป็นแฟชั่น ไม่ต้องแบบเฮ้ยเราจะเดี๋ยวแต่ถ้าแต่ถ้าเรามีงบเราค่อยไปพวก เอส อาร์ ไป Triumph ไปอะไรไปแต่ถ้าคนที่แบบ ยังงบไม่ถึงเล่นพวกนี้ก่อนเอา feel ก่อน คือ
มันก็มี feel เป็นของมันเองเนาะ
ใช่คือคือมองว่าคือผมมองว่าอย่างเงี้ยคือมัน มันเป็นเป็นวินเทจแล้วอะอ่าคือเราแต่งตัวเราแต่งรถ คือเหมือนที่บอกอันนี้ไม่ได้พูดเล่นถ้าถ้าวันนี้ผมล้างมานี่ดูดูดูวิวบรรยากาศดูทางดูบรรยากาศเดี๋ยวดูคลิป ให้ผมล้างมาไม่เข้าคอนเซปต์มันต้องสกปรก เอ๊ะ
มันต้องได้มันต้องได้
มันต้องได้ เอ๊ะ มันมีอะไรอีกอะ ไม่น่าโชว์เลยอ้อมี ขาตั้งเคสอาร์คันหนึ่งที่บ้าน
<laughs> ไม่มีตรงรุ่นสักชิ้นเนี่ย
ขาตั้งเคสอาร์ ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า อ่าในกลุ่มเดี๋ยวเข้าไปดูกลุ่มในเฟซอ่า GD110 นะครับผมมีรถสวยๆเยอะมีแนวคาเฟ่ slacker bobber easy หรือว่า เป็นฟรีสไตล์ เดิมๆแต่ที่เด็ดอ่ะ ผมเคยผมเคยไปเห็นรถเดิมๆอ่ะเขาใส่ว่ารถทุกแก๊ส
อืม
เพราะมันมีเล็กหลังเล็กหลังของไอ้รุ่นเนี้ยมันจะมีที่บรรทุกได้ แต่ตอนนี้ผมมันไปใส่ในบิ๊กไบค์แล้วเอาไปใส่ใน <laughs> Gladius
<laughs> โยกอะไรกันเป็นว่าเล่น
โยกอะไรโยกอะไรโยกอะไร คือมันเป็นรถที่ เวฟแซงแต่ ถ้าขึ้นทางดินหรือทางลูกหลังเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
ขี่ สบายอ่ะคือลูดได้เลยอ่ะผมยืนขี่อ่ะตอนที่ เป็นหลุมเป็นบ่อ สีหน้าไม่เคยรั่ว หลังก็ไม่เคยรั่ว
มันเป็นอีก feel นะ
เออเป็นอีก feel นึงมันมัน
มันได้อีก feel หนึ่ง
คือบางคนที่แพงไม่แพงมันเวฟแพงกว่าเวฟแพงกว่าจริงๆ คือถ้าเอ้ยบางคนบอกแล้วทีเด็ดเป็นคาบูเสียที่ไหน
อืม
ช่างรุ่นไหนๆก็ซ่อมได้สบายมันไม่จุกจิกมันไม่
ใช่ ร้านเล็กๆก็ทำได้
อืมใช่เลยมันไม่ไม่มีระบบไฟฟ้าอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเลย
อืมอืม
อยากจะ ฝากของซูซูกิไว้อีกคันหนึ่ง คือใจผมเนี่ย ต่อไปเนี่ยอยากจะมีซูสักคันหนึ่งแต่แบบยังไม่ยังยังคิดไม่ออกว่าเป็นเป็นรุ่นไหนดีนะอาจจะเป็นสปอร์ตหรือเป็น touring หรือเป็นคลาสสิกอีกสักรุ่นหนึ่งแต่ตอนนี้ก็คืองบประมาณยังไม่มีนะครับ
แอลเก้าแล้วอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแอดมินกายซื้อ Gladius ก่อน
นี่
ที่เด็ดรุ่นนี้ มีไฟบอกเกียร์
นี
มีไฟบอกเกียร์นะครับมีไฟบอกเกียร์ด้วยอ่ามีไฟ
่ หกเก้าศูนย์ เอฟยังไม่มีเลย
ไอ้รุ่นบิ๊กไบค์มีไหมบิ๊กไบค์เรามีไหม
โอ้หกเก้าศูนย์ เอฟ ยังไม่มีเลย
ไม่มี มีจับทริปมีจับทริปโธ่มีจับทริปด้วยเห็นไหม อ่ามีจับทริปอ่าให้ดูดูดูมีจับทริป พันกิโล
โอ้โห
อ่า manual นี่ บอกนะมันไม่มีแต่มีก๊อกหนึ่งก๊อกสอง อ่าคือประมาณว่า จะหมดแล้วไปต่อได้อะเอาง่ายดีกว่าแต่ผมไม่เคย test ว่ากี่กิโล มันเป็น รถที่ ที่ผมว่ามันมันทนทนทานจริงๆเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเอาไปขายในพวกอเมริกาใต้ด้วยอเมริกาใต้พวกจีน พวกแถบที่อ่ายังมีพื้นที่ถนนที่ยังเป็น
กันดารหน่อยนะ
กันดารลูกรังอะไรพวกเนี้ย คือผมมองว่าสามหมื่นเก้าอ่ะ คุ้ม ถ้าคุณจะซื้อรถที่มีสไตล์มาแต่งสักคันหนึ่ง บรรทุกได้ประหยัดเหมือนกันคาบูก็ประหยัดนะอาจจะใช่อาจจะไม่ประหยัดเท่ากับพวกไอ้
อืม ใช้งานได้
พวกหัวฉีดตัวใหม่แต่ผมมองว่าถ้าถ้าซื้อมาเนี่ยคุณ คุณมีรถที่แนวแล้ว
อืม
อินดี้แล้วไปไหนใครถามเฮ้ยรุ่นอะไรรถเก่าหรือเปล่าว่ามีคนเคยถามรถเก่าอ่ะไม่ใช่ <laughs> เป็นรถใหม่ครับผมแต่มันทำมาเก่า
ดู ดูเป็นสไตล์
ใช่ดูเป็นสไตล์ดูเป็นสไตล์ เพราะว่าถ้าถ้าไปทาง ของอีกค่ายหนึ่งก็คือค่ายคนดีเนี่ย ตลาดเขา บนแล้ว
อืม
มาเป็นตลาดบนแล้วแต่ผมว่าอย่างเงี้ยผมเคยเอาไปขึ้นอ่าภูตาจอพังงามาแล้ว ทางคือ แอนดูโรเลยอ่ะก็ไปถึงนะก็ไม่ไม่ได้ล้มหรืออะไรก็มีกำลังขึ้นถึง เดี๋ยวว่างๆเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวจะขี่อันเนี้ยไปรีวิวในในทางออฟโรดอีกทีหนึ่งเพราะวันนี้ผมมองว่าอันนี้ก็ออฟโรดพอสมควรแล้ว <laughs> แต่ยังมีเออยังมีโอเคยังมีคอนกรีตมีอะไรอยู่
อันนี้ทางดุดันมาก
ใช่แต่ภูตาจอนี่แบบ ประมาณเจ็ดกิโลห้ากิโลอ่ะเป็นเป็นหินเป็นทรายแบบเป็นภูเขาเลย
เป็นดินเลยอย่างเงี้ยอืม
อ่าเดี๋ยวว่างเดี๋ยวพาเซเลบไปโอเค ก็วันนี้ก็ หมดก็ ประมาณนี้แหละอ่ะโอเค
ครับผมยังไงก็ฝากช่องติดตามอ่าหรอยmotorcycleด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
I burn that shit like a major laser. Earn that shit like major paper. I melt that beat like a fucking getter, but you know I do it fucking better. And you know I make her fucking wetter than Jaws in the water during stormy weather. Than Calvin Harris with the opposing gender. Poor Gore's got to daughter, so you better get her. She on that pole like Diplo. I got a sick hoe, she likes to dip low. Like Dylan Francis likes to get low. And like San Holo, I got a sick flow. I can make any beat just like Skrillex. I swear I can make Justin Bieber feel it. And I can make Caked Up really wanna steal it. Then I can make Scooter Braun with a sign to deal with it.
Ah yeah, so what? Getting lit like we will Sparks, and we coming up like the modern day Mozart. Yeah, we getting lucky with the ladies like we're Daft Punk. This is how we party rehab, it's a slam dunk. And we hear you G-Easy, man, this shit ain't fucking random. Oops, not a D J, but that motherfucker's handsome. About to be Darude and turn this beat into a sandstorm. About to switch it up and make this motherfucker transform. Transform, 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 transform.
เอาสู้เพื่อท่านผู้ชม และคลิปสวยๆ ขอบคุณค่ะ